สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแม่สายธัญชนกและ
น้องปีไท
น้องเพทายมอมหรือเปล่า
ย
วันนี้แม่พามากินนี่จ้ะ
มอบนี่
ขนมจีนน้ำยาป่าลูกชิ้นหมูเด้งนะจ๊ะแซ่บๆกันเลยจ้า
ใช่
หนูกินได้ไหมมันเผ็ดไหม
ทำไม
ใช้มือหรือใช้ช้อน ลองช้อนก่อนเนาะ ช้อนบ่กินบ่มันเผ็ดได้ล่ะ น้ำยาแห้งอืดเลยทีเนี้ย
ใช่ แห้งอืดอืด
กินหมดบ่ฮ้อ กินหมดไหม เดี๋ยว
เต็ม
ไม่ใส่พริกเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่น้ำยาก็เผ็ดนะคะมันเป็นน้ำยาป่า เพราะว่ารู้ว่าลูกจะทานด้วย ก็มาแซ่บๆตำกันจ้า ลูกชิ้นหมูเด้ง โหเนื้อปลาเลยสิเนี่ยน้ำยาป่า คือน้ำลายรอเลยอุ้ยแม่ขอเป็นแบบว่า ใช้มือแล้วกันนะจ๊ะ ดูแล้วเบื้องทรง มันไม่สะดวกนะคะ ช้อน เผ็ดเหรอลูก แม่ขอนะคำใหญ่ๆจ้า ผักกับวันนี้มีผักชีกับ กะหล่ำหรืออีลุยเลย ไม่กินยัง <laughs> เผ็ดเหรอ ไม่เผ็ดหรอก นัว นัวน้ำปลาร้า เนื้อปลา
เป็นน้ำลายของพี่ใบอยู่ น้ำลายของพี่อีอยู่น้ำลายของพี่บายอะ
เลิกคุยได้ยังคะ เลิกคุยกันแล้วเนาะ จะอ่านต่อไม่ได้ตัดท่อนนี้ทิ้ง โมบายอย่าล่ำไร เงียบปากไป มาจ้าคำใหญ่ๆจ้ะ ผักชีลาว นึกถึงสมัยตอนให้นมลูก <laughs> กินเยอะมาก เขาบอกว่ามันจะเพิ่มน้ำนมให้เด็ก
มอนเตอร์อะไรก็ฟัสปี
ดีดใส่ตากันเด้อ
ไง
<laughs> อ้าม
พี่ไก่มาทำไม
อร่อย ชอบป่ะ
ทานแบบนี้
คำใหญ่มาก ซึ่งแบบว่าถ้าทานหมดนี่2หัวนะจ๊ะ อู้เข้าปากได้ปะเนี่ย คำใหญ่จ้ะพี่น้อง มาเด้อ เข้าได้ไหมเนี่ย <laughs>
เส้นยาวมากมากมาก เส้นยาวเส้นยาวเส้นยาว
ลูกชิ้นหมูเด้ง เนื้อปลาติดเลย
ไม่ควรทำ ไม่ควรเอามือมาจับนะมีเชื้อเล็กอยู่
แซ่บไหม ให้ลูกชิ้นไหม เอาไหมแม่ดูดให้ไหม เค็มไหมหรือจืดแล้ว
ลูกชิ้นนี้เหรอ
กินได้เลย ลองสิ ไม่เผ็ดหรอก เฮ้ย <laughs> มุกอะไร
ไม่จบเลยแหละ
เหรอ
หนูจะไปหา
คำนี้
ไป
คำสุดท้ายแล้วจ้ะ
เดี๋ยวเลย
ยังไงแม่สายธัญชนกและน้องเพทายขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้เราค่ะ บ๊ายบายค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ